สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่โจ้โบลิ่งนะครับ จะมาขอดูพระที่คอพี่โจกันว่าวันนี้ห้อยอะไรมาบ้างครับ พี่โจสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่
ขอดูพระที่คอหน่อยครับพี่วันนี้ห้อยอะไรมาบ้างครับพี่
ได้เลยครับ ปกติเราก็จะนี่ครับเป็น
อืมอืม
หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่ครับ
อืมปี 2467หรือ 6 69 69นะ
246อะไรวะ 246 6อันนี้สร้างก่อนยันห้า
อืม
ยันห้ามันจะสร้างทีหลัง อันนี้มันเป็นยันสี่ครับ
อืม นี่ปี
เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้
67
67เหรอ
ใช่ถ้าอันนั้นน่าจะเป็น 69 ครับพี่
69 ใช่ยันห้าจะสร้างทีหลัง
อันนี้สวยๆก็หลายๆล้าน
อันนี้สวยๆก็หลายๆล้านครับ
อืมครับพี่
องค์นี้สภาพน่ารักครับ
อ๋อครับพี่
องค์หนึ่งก็จะเป็นนี่ครับ พระที่ศรัทธามากๆก็คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับอันนี้เป็นพิมพ์จอบเล็ก
อืม ตอบเล็ก
จอบเล็กแท่งติดครับ
อืมวันนี้ก็
ถือว่าพุทธคุณก็รอบด้านเลยครับสำหรับหลวงพ่อเงิน
อืมใช่ก็หลายร้านเหมือนกัน
ใช่ครับก็ล้านกว่าบาทครับ
อืมอืม ก็ใครมีแบบนี้ก็รับเช่า
ยินดีรับเช่าครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิมหลวงปู่สุขครับรับเช่าครับ
ครับพี่ อ๋อครับพี่อยู่ชั้น3พันทิพย์งามวงวาน
ชั้น 3พาณิชย์งามวงวานครับ
ครับพี่โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ